ร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เข้มแข็ง นำมาสู่สุขภาวะที่ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม สนับสนุนให้กำลังพลและครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี โดยในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันเอกมงกุฎแก้วพรหม รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นำกำลังพลออกกำลังกายในช่วงบ่าย ประกอบด้วย การปั่นจักรยาน การวิ่ง การเดิน เพื่อสุขภาพ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย พร้อมทั้งเน้นย้ำกำลังพลให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เพราะหากกำลังพลสุขภาพแข็งแรง ก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่ เพราะทหารต้องพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน